ไปหลอกหญิงสาวที่กำลังหลงทางบอกว่ามาเดี๋ยวพี่นำทางให้แต่ปรากฏสุดท้ายหลอกพาเข้าที่เปลี่ยวแล้วทำอนาจารแจ้งความแล้วและถึงที่สุดเนี่ยมีหลักฐานสำคัญค่ะเป็นกล้องหน้ารถของชาวบ้านที่ช่วยไว้ทำให้สามารถตามรวบตัวได้ลองไปดูหลักฐานนี้พร้อมกันค่ะ
ครับ
อะไรคะอะไร หนูขึ้นรถมาหนูขึ้นรถมา หนูโดนข่มขืนเอาดีๆหนูไม่ถูกพามาส่งอ่ะ
โอ้นี่ค่ะนี่คือหลักฐานสำคัญเลยนะวินาทีที่เห็นทั้งตัวคนร้ายที่ก่อเหตุกับเสียงหญิงสาวผู้เสียหายที่พอเห็นว่าเนี่ยรถเก๋งของชาวบ้านมาถึงแล้วเปิดไฟสูงจริงๆเปลี่ยวจริงๆนะนั่นนะมืดมาก
ครับ
อ่ะพอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้เสียหายก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ขับรถเก๋งคันนี้นะคะ จะเห็นชัดเจนว่าคนร้ายกับผู้เสียหายเป็นหญิงวัยยี่สิบเก้าปีอ่ะจังหวะที่เก๋งคันนี้ไปเจอก็คือมอเตอร์ไซค์สองคันสองคันเหมือนกับขวางถนนอยู่แล้วตัวผู้เสียหายผู้หญิงอ่ะนอนอยู่ที่พื้น ส่วนสภาพชายคนร้ายใส่กางเกงบ็อกเซอร์อย่างเดียวค่ะ พอเห็นรถยนต์ของชาวบ้านเปิดไฟสูงใส่คนร้ายก็ลุกขึ้นแล้วก็พยายามขยับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งจังหวะนั้นแหละสบโอกาสพอดีไง
ครับ
หญิงผู้เสียหายก็เลยรีบวิ่งมาขอความช่วยเหลือกับเจ้าของรถ
เออ แล้ว เหมือนเขาพยายามจะเอารถของผู้เสียหายเนี่ยมาจอดขวางไว้ตรงกลางถนนเลยนะ เขาจะได้หนีง่ายๆด้วยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะนั่นน่ะน่ะน่ะไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคนร้ายหลบหนีไปเลยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนในพื้นที่อยุธยานะคะทั้งมืดทั้งเปลี่ยวจนถึงที่สุดเนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้และหลักฐานนี้ค่ะก็ช่วยให้ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม ชื่อว่านายโซโทวินวัย สามสิบเจ็ด ปีนะพาตัวเขาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโอ้โหมาในยูนิฟอร์มอาชีพที่ทำอยู่เป็นพนักงานปั๊มนะคะ
ครับ
เนี่ยก็ชี้จุดตรงนี้ค่ะบริเวณที่เกิดเหตุตรงถนนเลียบคลองวัวนะคะในตำบลปากกราน เจ้าตัวอ้างแบบนี้ค่ะว่า วันนั้นน่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรผู้เสียหายเลยก็ดู จี พี เอส ให้แล้วก็ขับนำทางผู้เสียหายมาเรื่อย แต่ฝ่ายหญิงนี่แหละเป็นคนเอ่ยปากชวนเขาแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะ
ดูดู จี พี เอส กับไปนู่น
ดู จี พี เอส กับเขา
ครับ น้อง
แล้วทำไมเราถึง
น้องดูจี
จุดเขาอ่ะ
พี เอส
ฮะถึงจะปั้มเขาอ่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า พี่พี่เหนียวเหนียว หรือไปไหนไปไหนพี่ หนูไม่เคยไปที่นี่แล้วไป ห้องผม เขาบอกว่าไปห้องผมนอนด้วยกันได้ไหมวันนี้น้ำไม่ได้ยังไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำดีกว่าแล้วก็นอนด้วยกัน ทำอะไรก็ได้พี่
แล้วเรานึกยังไงถึงทำ
ทำได้ทุกอย่างเลย ผมบอกว่าที่นี่ก็ทำได้ไหมได้อยู่พี่ แล้วก็
น้องเขากลัวเราดิใช่ไหมเราขู่อะไรเขาเปล่า
ยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้วขู่เขาเปล่าขู่เปล่า
คุณผู้ชมเชื่อไหม
อืม
เขาอ้างบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนชวนเขาให้ไปที่ห้องไปอาบน้ำไปนอนไปทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
แต่ตัวเขาบอกผู้หญิงว่าไม่ต้องไปห้องหรอกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเอา
แต่ดูแล้วตอนที่พลเมืองดีตัวจริงที่ขับรถมา
โอ้โห
ผู้หญิงเขากลัวนะ แล้วเขาวิ่งมาหาเลยไง
ใช่ค่ะ นั่นสิเนี่ยแล้วคุณผู้ชมเอออ่ะก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการให้การเนาะอ่ะพาตัวทำแผนอะไรเสร็จสรรพแล้วก็แจ้งข้อหาแต่ในขณะเดียวกันเชื่อไหม พฤติกรรมนายโซโทวินคนนี้ ใช่ว่าเป็นบุคคลอันตรายเลยนะคะ
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยกว่าจะจับนายโซโทวินได้ตำรวจเขาก็มีหลักฐานที่เป็นวงจรปิดเปิดตามเส้นทางต่างๆและพบว่าโซโทวินคนนี้เนี่ย ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นำผู้เสียหายไปตาม จี พี เอส และก็ลงมือก่อเหตุอันนี้สอดคล้องกับที่ผู้เสียหายเนี่ยให้การเอาไว้
อา
ที่บอกว่าเขาเป็นคนน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหม หลังจากโซโทวินก่อเหตุเนี่ยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากพื้นที่อยุธยาแล้วไปปทุมธานี
ครับ
แล้วไปมีพฤติการคือขี่รถตามหญิงสาวอีกรายหนึ่ง
อา
แต่ว่าหญิงรายเนี้ยเขาก็ขับเข้าซอยหมู่บ้านไปนี่ไงถึงบอกว่าน่ากลัวแล้วมากกว่านั้นคือมีข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานของโซโทวิน
อืมๆ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบลักษณะคือชอบมองชอบใช้สายตาเนี่ยลวนลามเพื่อนร่วมงานเพศหญิง
โอ้
และยังเคยล่วงละเมิดเพศ ทางเพศเนี่ยกับเพื่อนพนักงานในปั๊มด้วยกันมาแล้วอีกอะค่ะ
โอ้เป็นคนที่มีประวัติมาก่อนอะนะ
น่ากลัวจริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคดีเคสของหญิงสาวที่หลงทางรายนี้นะคะโดนตั้งข้อหาทั้งพยายามข่มขืนทำอนาจารแล้วก็หน่วงเหนี่ยวกักขังด้วยนะคะส่วนรายอื่นๆเนี่ยถ้าเป็นผู้เสียหายจะเอาเรื่องเนี่ยก็ควรจะมาแจ้งความเพิ่มนะคะ
อืม ครับ อะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะ ทำทีเป็นคนดีอยากจะมาช่วยนำทางให้
อืม
แต่สุดท้ายลวงเขาไปขืนใจคุณผู้ชมครับ